สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมพันธุ์ผู้แตกนะครับอ้าวถ้าพี่ๆน้องๆครับอยากให้กำลังใจทีมงานของเรานะครับไปกดปุ่ม Super Thanks อยู่ด้านล่างนี้เลยครับ
คุณแม่บัวศรีผมครับโอ้สวัสดีครับ โอ้ไม่นึกเลยนะครับว่าคุณบัวศรีนี่จะ สวยขนาด
หมอเชนเข้ามาที่บริษัทโคกคูนเพื่อแก้ปัญหาโรคระบาดที่ฟาร์มไก่ แต่มาตกหลุมรักกับคุณบัวศรี ชาคริตเมื่อรู้ข่าวก็พยายามขัดขวางทุกวิถีทาง
หมอเชนน่ะก็รักกันได้สบาย
พูดเลยคุณสุนิตาพูดเลยนะครับ
พูดอย่างนี้คะ
คุณบัวศรี
พี่บัวศรีครับ
คะ
คือ ผมมีเรื่องสำคัญอยากจะบอกพี่บัวศรีครับ
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปมาชมกันต่อเลยครับโคคูนตระกูลไข่วันนี้เสนอตอนหมาห่วงก้าง
พี่บัวศรีครับ
คะ
ผมมีเรื่องสำคัญอยากจะบอกพี่บัวศรีครับ
อะไรเหรอคะดิฉันว่าเอาไว้บอกวันหลังก็ได้ค่ะวันนี้ดึกมากแล้วนะคะ
ไม่ได้ครับต้องบอกคืนนี้เลยครับ หัวใจผมมันเรียกร้อง
ทำไมต้องปวดเออตอนนี้ด้วยก็ไม่รู้เนี่ย
เออหอยโคงเออ
คุณแม่กลับมานานแล้วครับ
จ้า
แล้วคุณแม่มาจูจีอะไรกับ
ตายแล้วพูดเลยน่าเกลียดอย่างนี้ลูก หมอเชนก็ไม่คิดอะไรกับแม่อย่างนั้นหรอกใช่ไหมคะหมอเชน
หมอเชนอาจจะไม่คิดแต่คุณแม่คิดเลย
อุ้ยตายแล้วหอยโข่งนี่ไม่เอาละแม่ไปนอนดีกว่า
อายสิท่า
เออ ขอบคุณมากนะคะที่อุตส่าห์มาส่งเจนขอตัวก่อนนะคะ
สวัสดีสวัสดิ์ครับ
แม่เหงาแล้ว คุณหมอครับ ทำไมไอ้โดมิโนของโข่งมันทำไมชอบอึตอนกลางคืนล่ะครับ
เอ่อโคงก็ก็อย่าให้กินข้าวตอนเย็นมากสิครับจะได้ไม่อึ
โอ้งั้นทีหลังโข่งต้องให้มันกินขนมแล้วล่ะไม่ให้มันกินข้าวแล้วล่ะมันจะได้ไม่อึ
ถ้าจะเป็นขนมให้กินมากๆมันก็อึเหมือนกันล่ะโคง
โอ้งั้นก็ต้องไม่ให้กินข้าวไม่ให้กินขนม งั้นเดี๋ยวโข่งจะให้มันกินก๋วยเตี๋ยว
งั้นก็ตามใจโขงแล้วกันโขงอยากจะให้อะไรนะก็ให้มันกินแล้วกัน
โอ้งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้โขงจะสั่งพิซซ่าให้กินเลย จริงไหมโดมิโนอุ้ย
อุ้ยระวังระวัง เป็นไรป่ะ
อาหมอไม่มีอะไรจะพูดกับโขงครับ
โคคูนเป็นชื่อตระกูลมาจากอีสานแดนไกลโคคูนโคคูนตระกูลไข่ โคคูนตระกูลไข่
โอ้โห ทำไมวันนี้กินน้อยจังฮะโดมิโน หรือว่าเบื่ออาหารแบบนี้แล้ว พี่คงจะได้เปลี่ยนร้านบ้าง หรือว่า
พี่หอยโข่งครับ คุยกับโดมิโนรู้เรื่องด้วยเหรอครับพี่
โอ้ พี่เลี้ยงมันมาพี่ก็ต้องคุยรู้เรื่องดิ พี่ก็ต้องรู้ภาษามันบ้างแหละตอนแรกอะพี่โคงอะไม่รู้หรอก พี่ก็ฟังมันเห่า เห่าเห่าไปเรื่อยๆสักพักพี่ก็เห่าตอบมัน สักพักรู้ นี่แหละมันคือสัญชาตญาณที่ พี่ฟังการเห่าของมันรู้ไม่เชื่อ คำแท้ลองเห่าดูดิ
ฮ่องฮ่อง
ดังขึ้นอีกนิดนึง
ฮ่องฮ่อง
ดังๆเลย
ฮ่องฮ่อง
โหคำแท้เนี่ยสอนง่ายกว่าโดมิโนอีกนะ โดมิโนยังหัดยากคำแท้หัดง่าย
อ้าว
เต้นดิเต้น
หอยโข่งอืมมัวแต่ยุ่งกับหมาอยู่นั่นแหละลูกกินข้าวหรือยัง
โคงอิ่มแล้วครับ เดี๋ยวจะพาโดมิโนไปยืดเส้นยืดสาย
อ๋ออย่าเดินริมถนนนะลูกนะเดินในสวนสาธารณะนะ
คุณแม่เป็นห่วงโดมิโนหรือว่าเป็นห่วงโคงครับ
อ๋อก็ห่วงทั้งสองคนนะลูก
ครับ บอกคุณแม่ก่อนว่าเดี๋ยวจะไปข้างนอกกับพี่โคง อ้าวห้องห้อง
เอาเอาเอาไปไหนครับพี่หอย
เดี๋ยวพี่โคงติดกระเป๋าไปกินด้วย
อ้าว
กินกันสองคน
โอ้ วันนี้ฉันไม่รับดีกว่าลุงพรขอกาแฟดำแก้วเดียวก็พอแล้วช่วงนี้ต้องไดเอทนิดหน่อยนะ
เออคุณแม่ครับ
อืม
วันนี้มีอะไรพิเศษป่ะครับแม่ทำไมแต่งตัวสวยเชียว
อืมก็ไม่มีอะไรนี่ลูก เอออยากได้อะไรหรือเปล่าเนี่ยมาชมแม่แบบเนี้ย
เปล่าครับคือเห็นคุณแม่แต่งตัวแปลกๆครับสวยขึ้นนะฮะ
เหรอ อืมก็แต่งอย่างนี้ทุกวันนะ ฮัลโหล หมอเช่เหรอคะแหมกำลังจะโทรไปหาพอดีเลยค่ะ ค่ะ ก็ได้ค่ะค่ะงั้นเดี๋ยวดิฉันออกไปเลยแล้วกันนะคะ ค่ะเจอกันที่เดิมนะคะค่ะ อะไรนะคะ แหม ไม่ต้องชมว่าเสียงหวานแล้วค่ะ งั้นเดี๋ยวเจอกันนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
คุณแม่จะออกไปไหนครับ
อ๋อแม่จะออกไปพบหมอเชนนะจ๊ะพอดีมีธุระด้วยกันนิดหน่อย
ไปหาหมอเชนนี่นะครับ
อ๋อใช่จ้ะ ก็มีธุระนะลูกงั้นแม่รีบไปนะ
เออคุณแม่ครับ
อืม
คือ ผมมีเรื่องจะคุยกับคุณแม่ครับ
อ๋อเอาไว้วันหลังก็แล้วกันนะลูกนะวันนี้แม่รีบแล้วนะลูกนะแม่ไปละ
เออ ผมว่าคุณแม่ก็ดูเปลี่ยนไปครับลุงพร
บ่ต้องไปคิดหรอกครับ ไอ้สิ่งที่เฮาเห็นน่ะ อาจสิบ่เป็นแบบที่เฮาคิดก็ได้ครับ
คราวนี้แหละไอ้หมอเชนอะ เสร็จฉันแน่ๆวางแผนง่ายๆ
เธอใช้แผนอะไรของเธอ
ถ้าบอกแผนไปนะ แกฟังไม่รู้หรอก เอาเป็นว่าฉันจะจำลองภาพเหตุการณ์ให้ดูชัดๆเริ่มแรก ลังของเสชาคิดใส่ชุดปฏิบัติงาน นี่ของแกก็ชุดนี้เลย
ใช่
อ่า เท่ไหม
เท่
อ่า
ไม่เท่สวยไหมถามอย่างนี้สิ
สำหรับฉัน นี่
เออ
ในเมื่อเราสองคนพร้อมแล้ว ก่อนจะออกปฏิบัติงาน
ทำไง
ฉันจะแวะหาคุณบัวศรีก่อน
โปแล้วโปแล้ว
เพื่อสร้างกำลังใจฉันแกก็มากับฉัน
ไปด้วยกันสองคน
เออยอดรักครับ เดี๋ยวผมจะต้องไปปฏิบัติงานบางอย่างผมขอให้คุณไว้ใจผมนะครับโอ้ที่รักค่ะ เรื่องนี้สบายใจมากเลยค่ะฉันขอเฮ้ย
นี่ ชาคิดเธอจะพากหนังตะลุงเหรอ
มะ นี่เป็นแผนที่ทำให้เธอดูทำให้คุณ
ฉันเข้าใจแล้วแค่นั้นแหละฉันเข้าใจเลยไม่ต้องอธิบาย
ทำให้คุณบัวศรีเขาตายใจ
อ่า
เดี๋ยวผมจะรีบกลับมาแล้วครับค่ะยอดรัก
ทำอะไรอ่ะ
หอมเหมือนกัน อุ้ยกระโปรงหลุดอุ้ยกระโปรงหลุด
อือไม่มีอ่ะนี่เธอเป็นคนทำหลุดเอง
นี่เสร็จแล้วแกกับฉันก็เริ่มออกปฏิบัติงานได้
ปฏิบัติงาน
เดินขึ้นลิฟต์ไปหาห้องของไอ้หมอเชน นี่คือไอ้หมอเชนหน้าตาดูไม่ได้
อุ้ยทำไมหมอเชนจริงหน้าตาเขาหน้าตาดีทำไมหน้าตาเขาเละอย่างนี้
ดีบ้าบออะไรหน้าตานี่คุณบัวศรีก็ไม่ชอบหรอก
ชุดไหน
วันนั้นจำได้มันใส่ชุดนี้มา ในระหว่างที่ไอ้หมอเชนเนี่ย กำลังนั่งปฏิบัติงานมันอยู่เนี่ยเรารอโอกาส
ทำไง
ยามใดที่ไอ้หมอเชนมันออกจากห้อง
ออกไปแล้ว
เราสองคน
ทำไง ปุ๊บ นี่เลิกทิ้งตองได้ที
เข้ามาในห้องทำงานของมัน
อือฮะ
อะไรที่มันจัดเตรียมเอาไว้อะไรที่มันผสมผสานเอาไว้เราจะผสมผสานยิ่งกว่ามันเอาไว้มันเละ
นี่ให้มันเละเครื่องมือมันนี่ใช้อะไรไม่ได้เลยใช่ไหม
ผลงานวิจัยหรือผลผลงานไอ้ทดสอบทดสอบอะไรของมันเนี่ยมันจะได้พังพินาศไป ฮะ คุณบัวศรีก็จะได้ไล่มันออกจากบริษัทหมดเส้นน้ำแล้วหมดเส้นน้ำ
โอ้คำแท้
ครับ
ทำไมหมามันเก่งจังเลยอ่ะ
อ๋อก็เขาฝึกมันสิครับพี่หอยโคง
พี่อยากให้โดมิโนเก่งอย่างนั้นจังเลย อยากให้มันออกทีวีด้วย
โอ้โหพี่หอยโคงครับถ้าอยากเก่งแบบนี้เนี่ยนะพี่หอยโคงก็ต้องเลิกตามใจโดมิโนซะแล้วก็ฝึกมันสิครับพี่
โอ้พี่โคงต้องฝึกมันด้วยเหรอ
อืม
งั้นพี่โคงจะต้องทำให้มันดัง จะให้มันออกทีวีให้ได้จริงไหมโดมิโนจริงครับ
ไปแกล้งมันพี่หอยโคงแต่ถ้าพี่หอยโคงอยากให้มันดังเนี่ยนะครับท่าทางพี่หอยโคงต้องให้มันสมัครเล่นหนังนะพี่
สมัครเล่นหนังแล้วเขาไปสมัครที่ไหนอ่ะพี่โขงก็ไม่รู้เลยว่าเขาสมัครกันที่ไหน
อ๋อนี่ไงครับเมื่อกี้คำแท้เปิดเจอพอดีเลยเดี๋ยวนะ
แวบ
อ่า
ดู
นี่อยู่นี่ครับพี่หอยโคง
หืม
ประกาศรับสมัครสุนัขไม่จำกัดสายพันธุ์ที่มีความฉลาดน่ารักแสนรู้รับสมัครเพื่อทำการเล่นโฆษณาสุนัขบ๊อกบ๊อก ได้ไหมครับพี่หอยโคง
โอ้โหคำแท้ อย่างนั้นโดมิโนก็มีโอกาสแล้วดิเอาละเดี๋ยวพี่โคงจะทำให้โดมิโนดัง คอยดูนะโดมิโนจะต้องออกทีวีได้แน่ <laughs> รับรองมันได้เป็นดาราสมใจแน่ๆจริงไหมโดมิโน เห็นไหมโดมิโนตอบแล้วคำแท้
แหมน้องปอยขาในเมื่อหมอเชนเนี่ยชอบผู้หญิงที่มีอายุมากกว่าพี่ก็คิดว่าหมอเชนเนี่ยต้องชอบพี่บ้างแหละ
ค่ะ โอ้ย คุณพี่โสภิตพิตาก็ไหนเมื่อก่อนน่ะพี่เคยบอกว่าพี่ทั้งสาวแล้วก็สวยที่สุดในบริษัทนี้แล้วไงคะ
ก็ใช่สิคะคุณปอยคุณปอยก็เห็นอยู่นี่ว่าในบริษัทนี้พี่สวยหรือเปล่า
ค่ะ
เรื่องสวยเนี่ยพี่มั่นใจเลยว่าตัวเองสวยกว่าใครแต่สาวเนี่ยตอนนี้พี่ไม่อยากสาวแล้วแหละ เพราะว่าหมอเชนเนี่ยเขาชอบผู้หญิงที่มีอายุมากกว่า ผู้ <laughs> ชายอย่างนี้แปลกนะชอบผู้หญิงที่มีอายุเขาบอกว่าคงประมาณว่าอบอุ่นน่ะ เนี่ยดูสิขนาดอายุจริงๆของพี่อะแค่ยี่สิบกว่าๆเท่านั้นเอง
กว่าสามสิบแล้วสิไม่ว่า
อะไรคะ
อ๋อไม่ค่ะสวยค่ะคุณพี่ สวยมากสวยมากๆค่ะ
คุณปอยรู้ไหมคะ ว่าพี่จะติดต่อกับหมอเชนก็ได้อย่างไร
อะไรคะคุณพี่
นี่
โอ้ my god
หล่อล่าให้ตายเถอะ พี่ สั่งเจ้าสัตว์ตัวนี้มาจากเมืองนอก เนี่ยพี่จะบอกหมอเชนว่าหมอเชนขา สัตว์ของโสภิตาตัวนี้มันป่วยค่ะหมอเชนเขาต้องมารักษาพอมารักษาเราก็ต้องมีเรื่องคุยกันติดต่อกันคุยโทรศัพท์กันกิ๊ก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  ปล่อยรู้ไหมคะคุณพี่ โอ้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 
<laughs> ครับ
หมอเชนว่างสักแป๊บไหมคะ
เอ่อได้ครับมีเวลาแป๊บหนึ่งครับทำไมล่ะครับคุณโสภิพิตา
คือคือเออเจ้าเจ้ากาโมของ อุ๊ย
<laughs>
อันนี้ไม่ใช่กาโมอันนี้กาเม่ อันนี้กาโบะ
ครับครับ <laughs>
เราได้นะคะ
เออ
คือเออคือเจ้ากาโมของโสภิตาเนี่ยค่ะมันป่วยค่ะคุณหมอเออโสภิตาอยากให้คุณหมอช่วยรักษามันหน่อยอะค่ะน่าสงสารมากเลยนะคะคุณหมอค่ะ
ครับ ก็ได้ครับแต่แต่ผมมีเวลาไม่มากนะครับ
คุณหมอดูสิคะเนี่ยเจ้ากาโมมันป่วยขนาดนี้อะค่ะ
เฮ้ย นี่ นี่มันคังคกดิครับ แล้ว
เออ
ไม่เห็นมันจะป่วยอะไรนี่ครับเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่คางคกค่ะมันเป็นกบค่ะแต่มันขึ้นผื่นค่ะ
กบขึ้นผื่น
ค่ะคุณหมอช่วยรักษาหน่อยนะคะโสภิตาสงสารมันค่ะ
โอ้นี่มันคังคกชัดๆเลยนี่ครับ คุณโสภิพิตาครับ
กบค่ะ ค่ะ
คุณจะเล่นตลกอะไรกับผมครับเนี่ย
อุ้ย
ผมไม่มีเวลามาเล่นกับคุณนะครับ ถ้ามีอะไรผมขอตัวก่อน
สวยๆงี้เล่นตลกได้ไงคุณหมอคะมันเป็นมันเป็นกบจริงๆค่ะคุณหมอ คุณหมอคะคุณหมอเชนคะ คุณหมอเชน โห
ตามเลยคุณพี่ตามตามตาม
โห บอกให้ทำตาเราห้อยทำตาเราห้อย อย่างนี้เขาก็ไม่รักษาอีกอืมมึงหัดเผ็ดไปกับเขา
โคคูนเป็นชื่อตระกูลมาจากอีสานแดนไกลโคคูนโคคูนตระกูลไข่ โคคูนตระกูลไข่
โอ้โห
นี่แหละครับพี่บัวศรีครับเชื้อราพวกนี้แหละครับคือสาเหตุการตายของไก่ครับ
โอ้ยแล้วจะอันตรายต่อคนไหมคะ
โอ้ยไม่เลยครับเชื้อราพวกนี้นะครับเป็นอันตรายกับไก่เท่านั้นครับสำหรับคนแล้วก็ไม่มีปัญหาครับแต่ก็ไม่แน่นะครับถ้าเบื่อปล่อยให้เชื้อราพวกนี้พัฒนาขึ้นมาแล้วก็ อาจจะเป็นอันตรายกับคนก็ได้นะครับ
อืม เอ๊ แต่เชื้อราพวกนี้ไม่น่าจะอยู่ที่นี่แล้วนะคะ
อะไรนะครับ
ก็มันลาไปแล้วมันก็น่าจะไปไหนแล้วก็ไม่รู้ค่ะ ไม่ฮาเหรอคะ
เชื้อรา ลาไปแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้อยู่ที่นี่โอ้ ใช่ครับใช่โอ้ตลกมุกมุกแหม พี่บัวศรีนี่เป็นคนขำจริงๆเลยนะครับแหมน่ารักจริงๆเลยครับ นี่ไม่น่าเชื่อนะครับว่าพี่บัวศรีเนี่ยจะเป็นคนอารมณ์ดีขนาดนี้ขนาดบริษัทมีปัญหานะครับยังแหม พี่บัวศรีนี่ น่ารักจริงๆเลยนะครับ
เอ้ยไม่ต้องแกล้งชมกันก็ได้ค่ะ
ไม่ได้แกล้งครับผมไม่ได้แกล้งชมเลยผมชมจากใจจริงเลยนะครับ พี่บัวศรีรู้ไหมครับตอนที่พี่บัวศรีโทรมาหาผมนะครับบอกให้ผมมาช่วยงานที่เนี่ย ผมรู้สึกว่า ผมถูกชะตากับพี่บัวศรีมากเลยครับ
เออ
ผมมาเลยรับปากทันทีเลยละครับ
ขอบคุณค่ะ เออ
พี่บัวศรีทราบใช่ไหมครับว่าที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย ผมหมายความว่า
เอออุ๊ย
คือ
นี่ หลอดทดลองเยอะแยะไปหมดเลยค่ะสีเขียวสีแดงนี่ใช้ทำอะไรบ้างคะ
อ๋อก็เอาไว้ทดลองหาพวกเชื้อรานี่แหละครับแต่ต้องระวังนิดนึงนะครับพี่บัวศรี
อ๋อ ค่ะค่ะ
ระวังนะครับสีเขียวกับสีแดงเนี่ยผสมกันไม่ได้นะครับถ้าเบื่อผสมกันแล้วก็ อาจจะระเบิดได้นะครับ
อุ้ยน่ากลัวเหมือนกันนะคะ
ไม่ต้องกลัวครับพี่บัวศรีทุกอย่างเนี่ยผมคุมได้ครับถ้ารู้จักวิธีใช้นะครับ
อืม
เอ๊ะแต่เมื่อกี้นี้ผมกำลังจะบอกกับพี่บัวศรีว่า
เอ่อเรื่องอะไรคะ
ผมอยากจะบอกกับพี่บัวศรีว่า
เอออุ๊ย
ผมรู้สึก
เออตายแล้ว ลืมไปเลยค่ะวันนี้มีนัดกับลูกค้าไว้ค่ะโหต้องขอโทษอย่างนั้นต้องรีบไปแล้วล่ะค่ะไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะถอดถอดเองได้ค่ะ
อ่าช่วยช่วยครับผมช่วยครับ อ่าครับครับ
ต้องขอโทษหมอเชนด้วยนะคะ
อ๋อพี่บัวศรีครับ
ค่ะ
ออกทางนี้ครับ
อ๋อ ขอโทษค่ะ
เบาๆ เฮ้ยบอกว่าเบาไงจะบ้าหรือไงนะฮะ ไอ้เป็นทหารแล้วชอบทำเสียงดัง นี่ก็เสียแผนหมด <laughs> ข่าวนี้ละมึงเอ้ย จะผสมซะให้มั่วเลย ผลงานวิจัยของมันต้องพังต้องเละ แล้วคุณบัวศรีจะได้เชิญมันออกจากบริษัทนี้ซะ เคลียร์เลย
เออ
เอาให้มันมั่วเอาให้มันมั่ว
ทำอะไร
มันจะได้พัง ไอ้ผลงานวิจัยบ้าบออะไรของมันเนี่ย
แน่ใจนะชาคิด
เล่นกับเสชาคิดบอกแล้วเล่นยากยาวกูทะเลาะไม่เลิก ให้มันเละเทะเอาไว้
เนี่ยฉันก็ผสมมั่วแล้วเนี่ย
มันจะมาดีมันจะมาเจ๋งกว่าเสชาคิดได้ยังไง
ใช่
เฮ้ย
ไม่มีใครเก่งเกินชาคิดอยู่แล้ว
อันนี้มีฝาปิดด้วยแสดงว่ามันผสมสูตรของมันสำเร็จแล้ว แจมแจมสนุกแล้วมึง
เธอทำอะไรอ่ะ
<laughs> ผสมให้มันมั่วไปเลยฮะ
สีแดงกับสีเขียวผสมกันแล้วมันจะเป็นสีอะไรชาคิด
เป็นสีธัญญา
นี่เธอแหละสีธัญญา ฉันดูแล้วมันจะเป็นสีช้ำเลือดช้ำหนองนะเออแต่เดี๋ยวชาคิด
อื ม อะไร
เดี๋ยวฉันบอกตรงเลยนะ
ไม่ต้องกลัวอยู่กับเสชาคิด เขย่าให้มันได้การอะอะอะ
ชาคิด ฉัน
อะ หมดแล้วหน้าตาเสียโฉมหมดแล้ว
ไอ้แสบประร้อน นี่ฉันจะบอกเธอแล้วว่าวันนี้จะสังหรณ์ใจยังไงไม่รู้
เอาอีกแล้ว เป็นเพราะเธอคนเดียวกิฟฮะบอกอย่าพูดสังหรณ์สังหรณ์
เฮ้ย
เฮ้ย
คุณ ทำอะไรในห้องผมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
คุณชาคิดดีกว่า
เฮ้ยเปล่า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 ผมไม่ได้ทำอะไร
ไม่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 
ไม่ไม่ได้ทำอะไร
ไม่ไม่
ไม่ได้ทำอะไรยังไงเฮ้ยเฮ้ยไปไม่ได้ไปไม่ได้
ผมไม่ทำอะไรยังไงปล่อยผมปล่อยผมไปนะ
โอ้
ผมบอกแล้วอย่ายุ่งกับผมจำไว้
คุณกล้าต่อยผมเหรอ
ทำไม
มาเจอสักตั้งไหม เฮ้ยชาคิดเดี๋ยว ชาคิด
แม่ครับ
หืม
เดี๋ยวคุณแม่จะต้องอึ้งในการฝึกของ หอยโข่ง
อ๋อเหรอลูกเหรอไปถึงไหนแล้วล่ะ
ว่าโข่งทำได้ยังไงคนปัญญาอ่อนแท้ๆแต่ฝึกหมาได้ อยากกระพริบตาครับคุณแม่ โดมิโน นอนลงนอน
นี่นอนเหรอครับพี่หอยโข่ง
สับสนอะไรหรือเปล่าลูกฮะ
พูดดิไหว้ดิไหว้ไหว้
อ้าวยังไงกันล่ะทำตรงกันข้ามหมดเลยลูก
เอาพี่โข่งหน้าแตกเลยนะ นี่พี่โข่งจะไปนอนแล้วจะไปนอนกับพี่โข่งไหมฮะนอนไหม
เอาละ
เอา
นะ
จะนอนหรือเปล่า เอาบอกให้นอนยันยืน เอาละงั้นอยู่ตรงนี้นะพี่โข่งจะเข้าไปนอนในห้องแล้วอยากนอนตรงนี้ก็นอนไปเลย หมาอะไรสอนยากสอนเย็น
อ้าวตายแล้วดูสิโดนทิ้งแล้ว
ตกลงจะนอนไหม โดมิโน จะเข้าไปนอนไหม
อ้าว ตามเข้าไปแล้วลูก อ้าวไม่สนใจเลยเนี่ย
เอออยากนอนให้ยุงกัดก็นอนไปเลยไม่ต้องตามพี่โข่งมา อยากนอน
อ่ะดูสิ อ้าว กลัวโดนทิ้งอ่ะวิ่งเข้าไปแล้ว
เห็นไหมเห็นไหมเมื่อกี้โข่งทำนิ้วเงี้ยมึบมึบ มันก็มาหาโข่ง
อ๋อสำเร็จแล้วลูกอ่ะ
คนเยอะมันไม่ค่อยโชว์หรอก
เหรอลูกเหรออ๋ออายอายเอาไปนอนไป
ถ้าได้ยินเสียงหมาร้องแม่ไม่ต้องเข้ามาดูเลย
อ่ะทำไมล่ะ
โข่งจะทำโทษมัน
โธ่โข่ง สงสารมันลูก
ผมว่าเจ้าโดมิโน่เนี่ยมันชอบทำอะไรตรงข้ามกับที่พี่หอยโข่งเขาสั่งนะ
ก็นั่นน่ะสิลูกกันให้นั่งก็นอนให้นอนก็นั่งอะไรไม่รู้เนี่ย
คุณแม่ครับ
ผม
มีเรื่องจะถามคุณแม่ครับ
อืม มีเรื่องอะไรเหรอลูก
คุณแม่คิดยังไงกับหมอเชนหรือเปล่าครับ
อืม หมอเชนก็เป็นคนดีมีน้ำใจนะลูกที่เขามาคอยช่วยเหลือเราล่ะ
ไม่ใช่ครับคุณแม่ คือ คุณแม่ชอบหมอเชนหรือเปล่าครับ
คำแท้ ทำไมถามแม่อย่างนั้นล่ะลูก
ก็ผมเห็นคุณแม่สนิทสนมกับหมอเชนเขามากเกินไปอะครับ แล้วพ่อคำดีของเราล่ะครับแม่
คำแท้ แม่รู้หน้าที่ของแม่ดีนะว่าควรจะทำยังไง และที่ทำอยู่ทุกวันนี้ก็มีแต่งาน ไม่ได้มีอย่างอื่นเลย และเรื่องพ่อของลูกเนี่ย ลูกไม่ต้องเตือนแม่หรอก แม่รู้อยู่แล้วล่ะ เอาล่ะ แม่จะไปนอนล่ะ คำแท้ แม่รู้นะว่าลูกห่วงแม่น่ะ
อ่ะนะเดี๋ยวผมจะทำการทดสอบสุนัขของพวกคุณทุกคนนะครับ ครับ ว่าจะฟังคำสั่งได้แค่ไหนโดยผมจะให้สุนัขของพวกคุณทุกคนเนี่ยเดินจากจุดเริ่มต้น ผ่านสิ่งกีดขวางด้านหลังเนี่ยไปจนถึงจุดสุดท้ายซึ่งผมวางอาหารสุนัขเอาไว้นะครับ ถ้าตัวไหนทำได้ดีที่สุดเนี่ยผมจะให้เอาไปเล่นโฆษณาของผม คือเวลาคุณแสดงเนี่ยมันต้องใช้ inner คือ ใช้พลังของคุณข้างในเนี่ยออกมาส่งมาให้คนดูไง อะไรนะ ใช่ มันจะได้มีพลังในการแสดงถูกต้อง เอ้ย นี่คุณฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ย คือคุณเห่าเบาไง ถ้าคุณเห่าเบาเนี่ยเสียงมันจะดังไหมครับ ฮะ คุณ project เสียงสิครับรู้จัก project เสียงไหมไหนลองดิ ไม่ได้คือคุณต้องเค้นออกมาจากท้องไงออกมาจากท้อง มันต้องอีกมันต้องหายใจเข้าไปแล้วพ่นออกมา อย่างเงี้ย
นี่คุณเอาหมาฉันมาทรมานอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย คุณทำอย่างเงี้ยฉันถือว่าคุณรังแกสัตว์นะ
ใครว่าผมรังแกสัตว์ นี่คุณหาว่าผมรังแกสัตว์เหรอ ผมเนี่ยกำกับสัตว์ไปแล้วทั่วประเทศนะผมเนี่ยเป็นคนรักสัตว์มาก คุณจะมาหาว่ารังแกสัตว์ไม่ได้ผมเนี่ยเป็นคนควบคุมอารมณ์ได้ผมเป็นคนใจเย็นนะเข้าใจไหม อะไรอ่ะ ไป ไป ชี้ทำไมชี้ฉันทำไม พร้อมนะครับ โอเคนะ
พร้อมตั้งนานแล้วครับ
โอเคนะครับ ไปห้าสี่สามสอง
โดมิโน จุดมุ่งหมายของเราคือตรงนู้นเลย วิ่งโดมิโน เอา ทำให้พี่โขงอายเขาเนี่ยอยู่บ้านเก่งเหลือเกินนะนี่ทำตามพี่โขงนะดูพี่โขงนี่ วิ่งวิ่งไปแล้วก็โดดนี่ แวบนี่เห็นไหมแล้วก็โดดแวบ แวบนี่คานขึ้นมานี่ ถ้าเหนื่อยก็หอบ กินสักชิ้นหนึ่ง เลยไม่มีใครเห็น โดมิโน มานี่นี่โอ้โหฉลาดเหมือนกัน ขึ้นมาขึ้นมาหวัดดีหวัดดีก่อนหวัดดี หวัดดีหวัดดีหวัดดีดีมาก
โอเคคัดครับ
ถ้าทางหนักเหมือนกันนะคุณบัวศรี
เกิดอะไรขึ้นคะเนี่ยไม่น่าเลยนะคะคุณหมอเชน
โอ้นี่ยังดีนะครับที่ผลวิจัยทั้งหมดของผมเนี่ยผมทำสำรองไว้ไม่งั้นข้อมูลทั้งหมดนะครับโอ้โหสูญหายแน่ครับ
แล้วห้องทดลองเป็นไงบ้างครับคุณหมอ
ทุกอย่างพังเละเลยครับ
โอ้โห นี่นะคุณบัวศรีไม่ต้องไปโทษใครเลยไอ้ชาคิดคนเดียว
อยู่ไหนไม่รู้เนี่ย
ตายยากจริง
มีเรื่องอะไรเหรอครับคุณบัวศรี
มีเรื่องอะไร
คุณชาคริตคะ เรื่องเมื่อคืนนี้ดิฉันทราบหมดแล้วนะคะ
คุณบัวศรีครับ ผมขอโทษจริงๆนะครับผม ที่ผมทำไปอย่างนั้นเพราะ ผมรักคุณบัวศรีครับ รักจริงๆครับเป็นปัจจัยสี่ของผม
อะไรกันคะ
เราจะไล่ผมออกเลยนะครับ
ไอ้เรื่องที่ลูกน้องคุณหลับยามไม่ยอมเฝ้าบริษัทให้ดีแล้วก็ปล่อยให้คนร้ายเข้ามาทำร้ายหมอเชนเนี่ย เพราะว่าคุณรักดิฉันเหรอคะคุณชาคริต
หมอนี่แกไม่ได้บอกอะไรคุณบัวศรีเหรอ
บอกอะไรคะ
เมื่อคืนมันมืดมากครับในที่ห้องทำงานเนี่ยฮะผมก็เลยไม่ทันเห็นหน้าคนร้ายอะครับ
ค่ะ
แต่ไอ้สมือนี่นะครับตอนมันวิ่งออกเนี่ยดันไปชนเสาประตูได้ครับ
เสียดายนะครับไม่งั้นจับตัวมันได้เลยนะครับ ดีมากนะแกไม่เอาเรื่องส่วนตัวมาเกี่ยวกับเรื่องงาน
อะไรนะคะ
อ๋อเปล่าครับบอกดีมากเลยเขามีไหวพริบที่เอาตัวรอดนะครับ
ไปโดนอะไรมาคะหน้าผาก
อ๋อ คือ กัดกับหมาครับ
เมื่อไหร่จะมาทีนะครับคุณแม่
ใจเย็นสิลูกเดี๋ยวก็มา
นานแล้วนะครับเนี่ย
อืม
มาแล้วครับนมเย็น
เย็นดื่มนมก่อนแล้ว
ขอบคุณครับลุงพร
อะไรบ้างเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะได้รู้กันว่าอารมณ์ดีของพี่ตั๊กนั้นเป็นแบบไหนครับ
คุณแม่ครับ มาแล้วครับ
เอาเหรอ
อ้าวลุงพรดูด้วยกันครับ
บ๊อกบ๊อกอาหารสำหรับเจ้าบ๊อกบ๊อกของคุณ
โอ้ นี่ตกลงพระเอกโฆษณาไม่ใช่โดมิโนเหรอลูก
ไม่ใช่ครับคุณแม่ก็เพราะว่าโดมิโนเล่นไม่ดีอ่ะผู้กำกับก็เลยให้โคงเป็นพระเอกแทน
อ๋อเหรอ
ถ่ายยังไม่ทันเสร็จเลยติดต่อมาอีกตั้งสองชิ้น
สองชิ้นเลยเหรอครับ
ครับ
ก็ดีนะสิลูกมีโฆษณาอะไรบ้างล่ะ
ครับ ก็มีโฆษณาอาหารแมว
โอ้โหทำยาก
แล้วอีกเรื่องนะครับพี่หอยโคง
เป็นโฆษณาอาหารปลาครับ
ปลาอะไรล่ะลูก
ปลาปริญญา
โอ้โหฟันเยอะๆนะ
ยาก
แม่นึกว่าปลาหัววุ้น
ปลาหัววุ้นมันเป็นยังไงครับคุณแม่
อ้าวก็ แก้มป่องๆนะลูก
เชิญครับพี่บัวศรี
บัวศรีอะไรจะเคาะประตูดังงี้ฮะ หายใจเข้าออกกับบัวศรีนะหมอเชน โอเค ผมยอมรับคุณอยู่เรื่องนึง ว่าคุณไม่นำเรื่องนี้บอกคุณบัวศรีว่าผมเข้ามาทำร้ายคุณ แต่ผมขอเตือนคุณนะครับ ออกจากทางรักผมซะอันตราย อันตราย
เรื่องของความรัก มันขึ้นอยู่กับผู้หญิง ที่จะเลือก
ได้คุณหมอเชนได้อยู่แล้ว แล้วคุณจะรู้ ว่าคนอย่างผมเสชาคิดอะ เรื่องพันนี้ ยอมแพ้คนยาก